สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ จะพามาชมอีกหนึ่งแปลงครับ แปลงเป็น nk หกสองเจ็ดห้า นะครับ อันนี้อายุ เจ็ดสิบเอ็ด วันนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับ ใส่ สิบหกแปดแปด นะครับ อันนี้สามไร่สองงานนะครับ หมดปุ๋ยไปสามลูกนะครับ แบ่งใส่สองครั้งนะครับ แล้วก็ฉีดยี่ห้าห้าห้าปุ๋ยเกล็ดนะครับ น้ำสองร้อยลิตรใช้ครึ่งกิโลนะครับ แล้วก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ยูเรียน้ำนะครับยูเรียน้ำนี่สองร้อยซีซีนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามลิตรนะครับ ฉีดทุกเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ถ้าครบกำหนดฉีดยาหนอนก็จะผสมยาหนอนไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ ผลก็เป็นที่น่าพอใจนะ ก็ <laughs> ปีที่แล้ว ขาดทุนครับ ปีที่แล้ว ได้แค่ค่าพันกับค่ารถเกี่ยว ปีนี้ก็เลยไม่ค่อยได้หวังอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยขอดูผลงานข้าวโพดตอนเก็บเกี่ยวดีกว่านะครับ ว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าปีนี้ฝนดีก็ทำให้ข้าวโพดเหมือนจะลุกตีนด้วยครับ มันฉ่ำน้ำจัดนะครับ แล้วก็ยูเรียไม่ได้ใส่ รองพื้นก็ไม่ได้รองนะครับ ใส่ สิบหกแปดแปด ไปสองครั้ง แล้วก็ฉีดทางใบช่วยนะครับ ไม่มีสารวิเศษนะครับ <laughs> ฝักก็ใหญ่ดีนะครับ แต่อันนี้มันอยู่ข้างทาง ก็ถือว่าพอได้อยู่ เทียบกับแขน ก็พอได้อยู่นะครับ ตอนนี้ข้าวโพดอายุ เจ็ดสิบเอ็ด วันแล้วครับ ก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกนะครับ ได้ดูกันได้ชมกันบ่อยๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามผลงานช่องเครื่องเสียงทุนน้อยด้วยนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ข้าวโพด nk หกสองเจ็ดห้า นะครับ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด วันนะครับ แปลงนี้สามไร่สองงานนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเดี๋ยวจะมา ติดตาม ข้าวโพดนะครับว่าความคืบหน้าของเขา เป็นมาอย่างไง อายุการเก็บเกี่ยว ที่กำหนดเก็บเกี่ยวแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับว่าพันธุ์นี้เป็นยังไงบ้าง นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ